วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ดูแลและฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุ CNH Nursing Home โครงการบ้านซื่อตรงรังสิตคลองสามปทุมธานีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคู่มือวัยเก๋าค่ะ วันนี้นัตตี้อยู่กับพยาบาลกายภาพบำบัดค่ะ คุณอิสรีโนรีรัตน์หรือว่าคุณหลินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็สวัสดีผู้ชมที่นี่ทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แนทกับคุณหลินนะคะ จะมาสอนเคล็ดลับการยืดเหยียดร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะไปอ่าไม่ว่าจะมีปัญหาปวดหัว ปวดไหล่หรือปวดหลังก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะท่าของเราจะมีหกท่านะคะ พร้อมกันเลยไหมคะพร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ค่ะ เริ่มจากท่าแรกนะคะ ใช้มือขวานะคะ จับหัว มือซ้ายจับที่ไหล่นะคะ เอียงไปทางด้านขวานะคะ ยืดออกจากกันค้างไว้สิบวินะคะ นับพร้อมกันค่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับข้างนะคะ มือซ้ายจับที่หัวค่ะ มือขวาจับที่ไหล่นะคะ ยืดออกจากกันนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ ต่อท่าที่สองเลยไหมคะ
ค่ะ
ท่าที่สองนะคะ ยืดแขนขวาออกไปด้านหน้านะคะ แขนซ้ายจับที่ข้อศอกค่ะ พับแขนเข้ามาหาลำตัวนะคะ หัวไปด้านตรงข้ามนะคะ นับค้างไว้สิบวิค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สลับข้างนะคะ มือซ้ายเหยียดออกไปค่ะ มือขวาจับที่ข้อศอกนะคะ พับแขนเข้าหาลำตัวค่ะ ศีรษะไปด้านตรงกันข้ามนะคะ นับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า
แปดเก้า
สิบ เหนื่อยหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะ
ท่าที่สามเลยนะคะ ค่ะ ท่าที่สามนะคะ มือขวา วางไว้ที่ท้ายทอยด้านหลังนะคะ มือซ้ายจับไว้ที่ข้อศอกค่ะ เอียงตัวมาด้านอ่ามาด้านซ้ายนะคะ นับค้างไว้เท่าที่ไหวนะคะ หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
ห้า
ห้าหก
หกเจ็ด แปด เก้า สิบ สลับข้างนะคะ มือซ้ายเหมือนเดิมค่ะไว้ที่ท้ายทอย มือขวาจับไว้ที่ข้อศอกนะคะ เอียงตัวค่ะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามห้าหก
สี่หก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้า สิบ โอเค ต่อไปท่าที่เท่าไหร่คะ
สี
ท่าที่สี่นะคะ
่
ท่าที่สี่นะคะ ใช้มือข้างหลังนะคะ แล้วก็ยืดเหยียดตัวนะคะ นับ หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับท้ายข้อมือ สลับข้อมือเมื่อกี้นะคะ เหยียดไปทางล่างหลังอีกรอบนับครั้งไว้หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
ห้าหกเจ็ด
เจ็ด
แปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบ
โอเคค่ะ ท่าที่ห้านะคะ ประสานมือไว้ด้านหน้านะคะ มือประสานกันนะคะ แล้วก็เหยียดขึ้นข้างบนนะคะ เราจะเอียงทีละข้างนะคะ ข้างละสิบวินะคะ อ่า ด้านขวาก่อนนะคะ นับค่ะ
สองสามสี่
สามสี่ ห้าหก
ห้าหก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สลับข้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ใช้มือเท้าที่สะเอวนะคะ หลังตรงนะคะขมแมวท้อง ขมิบก้นนะคะ หน้าตรงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะทุกคน ตบมือหน่อย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ทำตามท่าเหล่านี้ทุกวันนะคะ อาการปวดหัวปวดไหล่ปวดบ่าก็จะค่อยๆหายไปค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณพยาบาลหลินมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาให้ความรู้ดีๆ เราพบกันในคลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ